สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูเรือคายัคครับ วันนี้มีเรือคายัคตกปลาครับ ซื้อมาพายเล่นแล้วก็มาตกปลาด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเป็นยังไง นี่ครับคายัคตกปลา แล้วก็ พายเล่นได้ครับ อันนี้พายเล่นได้ อันนี้เป็น ยี่ห้อ Feel Free ครับ อ่า Moken สิบ สิบน่าจะมาถึงสิบฟุตนะครับ น้ำหนักก็อยู่ประมาณสักห้าเกือบห้าสิบกิโล ถ้ารวมเก้าอี้นะครับ แล้วเราดูว่าเราได้อะไรบ้างฮะ คือในชุดก็จะมีแถมเก้าอี้เลย เก้าอี้เป็นชุดนี้เลย แล้วก็จะมี ที่เก็บของ รุ่นนี้ทางประเทศนอกใช้เยอะครับเนี่ย รุ่นนี้ผมเปิด YouTube แต่เจอแต่รีวิวของประเทศนอก มีที่เก็บของ เก็บของนะครับ แล้วก็ข้างหน้าก็จะมีที่ใส่สัมภาระ มีสาย บันจี้ สายยางยืดนะครับ ไว้ล็อกของ รุ่นนี้เขาว่ารับน้ำหนักได้ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกิโลครับ ในชุดก็มีแถมหางเสือให้ด้วย หางเสือเป็นชุดนี้ครับ หางเสือครับ มี ที่ดึงให้ ด้านหน้ามีลูกกระล้อ ลูกล้อ เนี่ยไว้ลาก ไว้ลากให้ มีรูระบายน้ำ มีรูระบายน้ำครับ อยู่ตรงนี้ครับ รูระบายน้ำ สองรู ข้างหลังก็มีที่วางสัมภาระ วางกระติกน้ำ มีสายล็อก ให้ ส่วนอันนี้ สายเส้นนี้เป็นสายล็อกคันเบ็ดครับ มี สองช่อง และตัวนี้คือรางเลื่อนครับ เราสามารถใส่อุปกรณ์เสริมได้ แต่ถ้าใครไปสนใจติดมอเตอร์ไกด์ก็ได้นะครับ แต่ถ้าออกกำลังกายก็พายเอาครับ มีไม้พายแถมให้หนึ่งอันด้วย ที่นั่ง ที่นั่งนี่ปรับระดับได้ครับ สามารถ ขึ้นลงได้ แต่ว่าไม่ไม่สามารถยกยกยกฐานขึ้นลงได้ แต่สามารถเลื่อนไปข้างหน้า คือให้รับสรีระหลังเราได้ ส่วนด้านหน้าก็มีล้อเลื่อนครับ อ่า ส่วนด้านนี้ คือ ตัวบังคับหางเสือ ให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ได้ คือชุดนี้ครับ คือเหยียบเอา คือแข็งแรงครับ เป็นพลาสติก แข็งแรงครับ ก็รับประกันสองปี มีหูจับ ยกเรือ ถามว่ายกเรือขึ้นหลังคารถได้ไหมคิดว่าได้นะครับเพราะน้ำหนักไม่เยอะมาก อันนี้ผมซื้อเป็นสีนี้ครับสวย เห็นชอบ สีส้มพาง ไม้พายก็ อ่าไม้พายอยู่นี่ <coughs> ยกนี้ไม้พาย ไม้พายก็เป็นสองด้าน สองด้านครับ ไม้พายเป็นสองด้าน ไม้พายเป็นสองด้าน ก็มีคร่าวๆแค่นี้ครับ อ่ามันจะมีรุ่นที่ดีกว่านี้แต่ว่ารุ่นนี้ผมว่าเหมาะแหละ พายสบาย เดี๋ยวลองต้องลงลงน้ำดูครับมียัง ขนส่งมาส่งวันนี้เองแต่ว่ายังไม่ได้ลงน้ำเลย อันนี้ยกมาคนเดียวก็ยกได้ครับยกมาคนเดียวก็ยกได้ อันนี้มีสายล็อกไม้พายเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวล็อกไม้พายจะเป็นลักษณะนี้ อันนี้ไม้พายครับ ไม้พายจะล็อกอย่างนี้ เอาเราพายเดี๋ยวผมต้องหาที่ ล็อกไม้พายมา ไม่งั้นหล่นเดี๋ยวไม่ต้องเลยครับ ไม่ต้องพายกันเลยทีเดียว ดูคร่าวๆก็มีประมาณนี้ครับเดี๋ยวก็ ต้องลองพายดูเดี๋ยวถ่ายรอบหนึ่ง นะ เดี๋ยวเราค่อยลงกันโอเคครับ หืม
ไม่เคย
อะไร ไม่เฉย
ไปใจดิ
ฮะ อ๋ออันนี้เลี้ยวซ้าย อันนี้เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโอ้ยเรือนิ่งมากเลยครับ เรือนิ่งมากเลย
เรือ คุณพ่อ คุณพ่อ
อะไร
คุณย่าไม่มีเรือ
เออย่าเขายืมเรือไป ไปไหน อยู่ไหน ฮะ ก็อย่างนั้นแหละ
ว่ายน้ำไหม ว่ายน้ำเป็นเหรอ ว่ายน้ำเป็น
ใช่ป่ะ แรงมือ
ว้าวว่าคุณ
ได้ต้องซื้อมอเตอร์มาใส่ ต้องซื้อมอเตอร์มาใส่ อันนี้แรงมือ แรงพายจะมีหางเสือ เรืออะไร เรือสองตอน
ไอ้อะ
เรือสองตอน ไปนั่งนู่นนั่งนู่นไปนั่งนู่น ไปนั่งนู่น ไปนั่งนู่นเดี๋ยวหล่น
กลัว
สวยแล้วดับ โอ้ยมีคลื่นไม่เป็นไรเลยไม่โคงเลย ช่วยยังไง
มาไกลเหลือเกินเนี่ย
ฮะ
มาไกลเหลือเกิน
เออมาไกลดิ
จะขึ้นฟังไงเนี่ย
มาช่วยแล้ว มีคนมาช่วยแล้ว ต้องโชกมาหน่อยป่ะ โอ้ต้องล่อติดยากเลย <laughs> แข่งที่ไหนพรุ่งนี้เหรอ อ๋อไม่ได้แข่ง เครื่องมันไม่ติด ฮะ อะไรนะ
มันไกลเหลือเกินจะกลับบ้านแล้วเว้ย จะกลับบ้านแล้วเว้ย
ฮะ
กลับแล้วเว้ย